Becek, becek, becek.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Basmee Channel อยู่เช่นเคยวันนี้นะครับจะมาจะมาดูอะไรบางอย่างและตอนนี้ผมตื่นเต้นมาก <laughs> ดูแบบว่าตื่นเต้นหันไปข้างหลังก่อนทุกคนยังไม่ดู นี่นี่นี่ ก็คือเออตรงนี้เนี่ยสงขลานะครับเป็นแบบจะมีจุดแบบคล้ายๆแบบสถานท่องเที่ยวแต่ เออไม่ต้องไปกับรถก็ได้ สกูตเตอร์ไฟฟ้าเฮ้ยถูกมากอ่ะนาทีละสองบาทเราลองไปคูณนะแบบหนึ่งชั่วโมงอ่ะ แล้วกับสองบาทได้เท่าไหร่ถูกเหมือนกันนะไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่ก็ได้นี่แค่สแกน แค่สแกนก็เอาไปเล่นได้แล้วผมขอตัวไปแบบสแกนแบบนี้ก่อนนะครับแบบให้พ่อแม่แบบเนี้ยแล้วก็น้องๆมีอยู่ก็มียายอยู่ในรถนะครับมีน้องด้วย สแกนได้ไหมอ่ะ วิธีการเบรกก็เบรกนี้ ไม่ใช่เบรกนี้ นี่นะครับนี่ตอนนี้ได้แล้ว ว้าว
Kat ni, kat ni, kat ni.
นี่นี่นะครับ นี่ นี่ตอนนี้ผมกำลังซ้อมอยู่เพราะมันไปแรงมาก
นี่นะครับจะให้น้องน้องๆเนี่ยเล่นนะครับให้พ่อผมก่อนนะครับไปแบบรอบเมืองดูหรือไม่ก็แถวๆนี้นะครับนี่ น้องกระโจดนะครับนี่ไปแล้ว
ตรงนี้เนี่ยเป็นเมืองสงขลานะครับเป็นเมืองโบราณนะครับเมื่อกี้ก็ผมก็ไปแล้วกับพ่อของผมเมื่อกี้พาน้องไปแล้วอ่ะสลับกันต่อเป็นเมืองเก่าที่สวยมากเลยนะครับเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวกันนะครับถ้าแบบใครแบบมากับรถแต่อยากขับแบบ ชมบรรยากาศก็มาตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาถามคุณยายนะครับว่า ว่าจะขึ้นไหมเดี๋ยวไปถามคุณยาย จะขึ้นไหมเนี่ย ทำไมอ่ะ <laughs> กลัวกลัวคุณยายกลัว ทำไมอ่ะกลัวเริ่มเพราะว่าน้ำหนักเยอะเหรอ กลัวเครื่องพัง จะไปเหรอ ก็ก็มันก็เขียน
Ini nak kai kai.
Oh, uh, minta misoi lain buka budak-budak ni.
เขียนแรงๆแล้วก็ เขียนแรงๆก็กดกดตรงนี้เขียนแรงๆแล้วก็กดตรงนี้
วันนี้ก็ สามสองหนึ่ง
Sini.
Becek, becek, becek.
นี่ยายไม่กล้าขับ ก็เลยแค่เขียนแล้วก็ให้คนถ่ายรูปอ่าถ่ายรูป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 อ่าถ่ายรูป
Takut, eh takut ค่ะ
หนึ่งสองสาม
เครื่องพัง Kau nak duduk baik ni.
นี่นะครับถ้าใครจะมาก็มาได้นะครับอยู่ที่สงขลานะครับนี่ถ้าใครไม่รู้ทางเนี่ยก็แบบ จี พี เอส อะไรแบบเนี้ยเออแล้วก็ก็จะมีดาวน์โหลดแอปนะครับนี่ นี่ แล้วก็นาทีละสองบาทนะครับ วิธีการ ทำเนี่ยก็ต้องดาวน์โหลดแอปนี้นะครับนี่ก็ลงทะเบียนแล้วก็ จะมีหลายขั้นตอนนะครับถ้าใครทำไม่ได้ก็แบบจะมีแบบการสอนอยู่นะครับก็ดาวน์โหลดแอปมาแล้วก็ทำตามที่แอปบอกเลยนะครับแบบแค่นี้ก็จบเลยนะครับแล้วก็เล่นได้แบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้อยู่หน้าวัดนะครับเป็น เมืองโบราณนะครับที่สวยแล้วก็มีจุดถ่ายรูปเยอะแยะถ้าใครไม่รู้ก็ จี พี เอส มีอยู่นะครับก็แบบตามมาเยอะๆนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับจะได้เป็นผมบ๊ายบายแต่ลองเล่นนะก็มาได้นะครับ